พรรคสร้างอนาคตไทยจัดงานเสวนานักวิชาการและนักธุรกิจชั้นนำของเมืองไทย นำโดยดร.บัณฑิต นิจถาวร ประธานมูลนิธินโยบายสาธารณะเพื่อสังคมและธรรมาภิบาล คุณกิติพรศิวกิจ ประธานสมาร์ททัวริซึม สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณจรีพร จารุกรสกุล ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบมจ. WHA Corporation และคุณแสงชัย ธีรกุลวานิช ประธานสหพันธ์ SME ไทย ร่วมกันระดมความคิด ชี้แนะทางออกของวิกฤตเศรษฐกิจให้ผู้เกี่ยวข้องได้พิจารณานำไปสู่การปฏิบัติอย่างรอบด้าน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างแท้จริง โดยมีดร.สันติ กีรนันท์ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยเป็นผู้ดำเนินรายการ และสรุปการเสวนา โดยดร.อุตตมะ สาวนายน หัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย ในวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาที ที่ห้อง World Ballroom C โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ โดยพรรคสร้างอนาคตไทยได้แสดงบทบาทเชิงสร้างสรรค์เพื่อชี้นำให้ภาครัฐเห็นถึงแนวทางที่เหมาะสมต่อการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดลำดับความสำคัญของปัญหาการเตรียมรับมือกับวิกฤตห่วงโซ่พลังงานและวิกฤตห่วงโซ่อาหาร หรือแม้แต่ทิศทางของตลาดเงินตลาดทุนแบบดั้งเดิมที่ถูกท้าทายด้วยการเติบโตและผันผวนอย่างรุนแรงของสินทรัพย์ดิจิทัล เมื่อถึงเวลานี้คือช่วงเวลากลางปี 2565 ก็จะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่ภาครัฐและหน่วยเศรษฐกิจในประเทศไทยต้องทบทวนบทบาทพร้อมทั้งกำหนดท่าทีเพื่อรับมือกับปัญหาต่างๆดังกล่าวอย่างเร่งด่วนและเหมาะสมเพื่อบรรเทาผลกระทบอันไม่พึงประสงค์ปรับเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาสประคองตัวและฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะยาวต่อไปให้ได้มิฉะนั้นประเทศไทยจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปอย่างยากที่จะกลับมามีบทบาทเป็นผู้นำในภูมิภาคได้อีกต่อไป